สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเราจะมาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้ามื้อนี้วันอังคาร วันที่ 10 เดือน 9จ้าเดือนกันยายน 2567จ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมวันที่ 10ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 9กันก่อนเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมเด่นไปที่ 26 วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจ บน 470ผ่านไปของเรามี 60 90 กันเนาะ เขามา 70 ผ่านไปจ้ะสำหรับ 2 ตัวล่างรอบเฉพาะกิจจ้า 2 3 2 3ถือว่ามาตรงๆน้อยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่างเนาะเน้นผิดตัว เด่น2ให้รุด2มา สำหรับรอบพิเศษจะ084ล่าง57ผ่านไป สำหรับรอบปกติจะ651ล่าง78ผ่านไปสำหรับรอบ VIP ก็ผ่านไปเนาะผลคือ170ล่าง71โอ้โหมื้อนี้แนวทาง7เดินดีเนาะจ้ะเฉพาะกิจ70พิเศษ75 78 71 70โอ้โหสำหรับ70กับ2เด้งเลยเนาะเฉพาะกิจมารอบแรกมาออกรอบสุดท้าย VIP อีกเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้เข้ารอบเฉพาะกิจรอบเดียวนะจ๊ะ2ตัวล่าง2 3เนาะจ้ะโอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ นำไปเป็นแนวทาง VIP น้อยเฉพาะกิจรอบแรกถือว่า ตรงๆเนาะจ้ะ ที่เหลือผ่านไปก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าวันนี้ให้ไปที่เด่น0กับ4วิ่งลูดจ้ะ จับคู่ 02 03 04 05 45 46 47 48จ้าสำหรับ แนวทางฮานอยมื้อนี้แอดจอยคำนวณได้เลขเบิ้ล00กับ11สายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จะถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ล00กับ11แต่ให้แอดจอยวางขอวางแค่00พอจ้ะ00ถือว่าเป็นเลขเด่นเลยเนาะ00 11ขอวางแค่00พอสำหรับ เลขเบิ้ลสำหรับตัวกันจ้ะ56 57 58 59 3ตัวจ้ะ045 546 275 902โอ้ไม่ สำหรับ3ตัวนี่ลืมจับ เลขเบิร์ดเลขเบิร์ดหน้าเบิร์ดหลังให้เนาะจ้ะเลขเบิร์ดหน้าเบิร์ดหลังเลขหามเนาะคำนวณได้0 0 1ชนเนาะจ้ะได้เลขเบิร์ด สำหรับตัวเน้นจ้ะ3ตัววันนี้ขอเน้นไปที่0 902กับ045ตัวกันขอเน้นไปที่58 59เบิ้ล0011ว่าง00ขอเน้นไว้ด้วยละกันเนาะ47 46 05 04จ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า